ข้อแรกที่สำคัญต่อผมคือโปรตีนครับ โปรตีนเนี่ยจริงๆมันประกอบไปด้วยกรดอะมิโนหลายๆอย่างนะไลซีนมันเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งจะช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงและยืดหยุ่น มันมีมากในเนื้อสีแดงครับ red meat นะฮะ อย่างเช่นเนื้อวัว เนื้อหมูอย่างเงี้ยที่มันมีสีแดง ข้อ สอง ก็คือเป็นธาตุเหล็กนะครับ เสริมสร้างฮีโมโกลบินทำหน้าที่นำพาตัวออกซิเจนไปเลี้ยงรากผมนำพาสารอาหารไปเลี้ยงรากผม ทีนี้อาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก กลับไปข้อแรกเหมือนกันก็คือ red meat เนื้อที่มีสีแดง มันจะอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ข้อ สาม ก็คือ ดี เอช ที ดี เอช ที นี่รุนแรงมาก มันกัดกินตัวรากผมครับ เส้นผมที่มันผลิตมันก็จะเริ่มเล็ก เส้นเล็กลง บางลง ฝอยลง เรากินอะไรได้บ้างที่จะช่วยยับยั้ง ดี เอช ที ก็คือ zinc ครับ เป็นตัว top เลยที่ช่วยเบรกฮอร์โมน ดี เอช ที ลง ตัวหนึ่งที่ยับยั้งฮอร์โมน ดี เอช ที ได้ อันนี้เป็นงานวิจัยของไทยร่วมกับญี่ปุ่นนะครับ คือสารสกัดจากดอกคำฝอย ผมก็เลยมีไอเดียทำผลิตออกมาเป็นวิตามินตัวนี้ผม research ร่วมกับทางนักวิทย์ทำงานวิจัยร่วมกัน แล้วก็ดูว่ามันต้องใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยใส่เข้าไปหมดแล้ว ในแคปซูลเนี่ยมันบรรจุสารอาหารไว้ในนี้ ยี่สิบเอ็ด ชนิดเนาะที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันจะช่วยบำรุงทั้งวิตามินและธาตุสารอาหารเนี่ยทั้งหมดให้ผมมันแข็งแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับให้ทัก inbox มาเลย